สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้นุ่นจะมา test สินค้าให้ดูกันนะคะ พี่ท่านนี้มีปัญหาเรื่องของรูขุมขนแล้วก็หลุมสิวนะคะ แล้วก็ร่องแก้มนะคะ เมื่อกี้นุ่น test ไปดูข้างหนึ่งแล้วนะคะอ่ะข้างนี้สังเกตไหมคะว่าร่องแก้มหายไปแล้วนะคะ แล้วก็ รูขุมขนข้างนี้ไม่มีแล้วนะคะ ก็คือยกกระชับเลยแต่ว่าข้างนี้ยังมีอยู่นะคะ เรามาดูกันว่าครีมตัวนี้ทำได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะ test วิธีการใช้ให้ครีมตัวนี้บรรจุภัณฑ์เป็นแบบนี้นะคะ วิธีการใช้อะค่ะ ตอนแรกมันจะมาเป็นหลอดแบบนี้นะคะ ปิดไว้เนาะแล้วก็ทีนี้ค่ะหักหลอดออกมาแล้วก็หักหัวมันออกมาแล้วก็ใช้เสร็จก็ปิดแบบนี้นะคะ วิธีการใช้ก็คือให้บีบครีมอะค่ะ ลงไปในบริเวณนิ้วนางก็ได้นะคะ แล้วก็ หลับตานะคะ เดี๋ยวฉีดน้ำให้ฉีดน้ำเปล่าค่ะ ไปในบริเวณที่เราต้องการจะใช้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าครีมตัวนี้ค่ะ ชอบน้ำนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือน้ำเปล่าธรรมดานะคะ แล้วก็พอน้ำบีบครีมมาประมาณนี้นะคะ มันก็จะเริ่มเทสกันเลย แล้วก็ทาลงไปในบริเวณที่เราต้องการให้กระชับเลยนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่ารูขุมขนแล้วก็หลุมสิวที่เป็นร่องแก้มตรงนี้ค่ะ จะยกกระชับเหมือนข้างนูนไหมนะคะ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายเลยนะคะ ไม่มีอันตราย ใช้ในปริมาณที่พอดีนะคะ ไม่เยอะหรือว่าไม่น้อยเกินไปนะคะ พอทาเสร็จแล้วค่ะ ให้เราเปิดพัดลมเป่าเพื่อให้ครีมแห้งเร็วขึ้นนะคะ ให้ครีมซึมได้เร็วขึ้นนะคะ แล้วเรามาดูกันว่าอีกประมาณ2 นาทีต่อจากนี้ค่ะ ครีมจะซึมไหมนะคะ จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูมุมนี้กันได้เลย โอเคค่ะ โทษนะคะหันนิดนึงโอเค สังเกตว่าตอนนี้ผิวเริ่มกระชับขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ครีมยังซึมไม่สุดนะ ยังเหลือร่องแก้มกับริ้วรอยตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ครีมตัวนี้ทา1 ครั้งค่ะ จะบล็อกถุงใต้ตาริ้วรอยหรือว่าหลุมสิวไว้ได้ประมาณ 6-8 ชั่วโมงแล้วแต่สภาพผิวคน แต่ว่าถ้าใช้อย่างต่อเนื่องค่ะ 3-6 เดือนจะช่วยให้ยกกระชับขึ้นได้ประมาณ 50-80% เลยนะคะ คล้ายๆกับการออกกำลังกายอะค่ะ ถ้าเราออกไปเรื่อยๆร่างกายเราก็กระชับนะคะ ผิวหน้าเราก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีครีมตัวไหนที่สามารถทำได้แบบนี้นะคะ ถ้าแนะนำลูกค้าใหม่อะค่ะ ให้ใช้ก่อนนอนก่อนนะคะ แล้วก็ครีมไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะ ล้างหน้าเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ครีมตัวนี้ได้เลยนะคะ มาร์กเอาไว้ก่อนนอน ตื่นขึ้นมาหน้าผิวหน้าจะกระชับขึ้นมากๆเลย สังเกตว่าเรียบเนียนไปแล้วนะคะ หนูจะจับให้ดูนะ เหมือนใช้แอปแต่งรูปเลย แต่ว่าอันนี้คือผิวจริงๆนะคะ ที่เรียบเนียนขึ้น แต่ว่าตอนนี้ครีมยังซึมไม่สุดนะคะ เดี๋ยวรอครีมซึมสักครู่ โอเคค่ะ ตอนนี้ครีมซึมสุดแล้วนะคะ สังเกตว่าหน้าทั้งสองข้างเท่ากันแล้วนะคะ ก็คือไม่มีริ้วรอยแล้วนะคะ นี่นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดเราสนใจสินค้าตัวนี้ค่ะ ให้ติดต่อกับคนที่ส่งคลิปวิดีโอนี้ให้กับเราได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ